สวัสดีครับ มาอยู่กับน้องไก่ เหมือนเดิม เช้านี้ก็ได้เอามาลง สุ่มลงดิน อยู่คอกลอยรู้สึกว่า มันจะเบื่อ กระโดดโลดเต้นก็เลยเอามาลงสุ่ม อ่าจิกเขานะเล็กๆเนี่ย ชุดนี้สองคอก แปดตัวกับห้าตัวสิบสามตัวนะในเนี้ย ส่วนน้ำนี่ก็เป็นน้ำ ประปานี่แหละน้ำประปาหมู่บ้าน เปลี่ยนทุกวัน อาหารนี้จะให้เป็นอาหาร ไก่เล็ก กับข้าวปลาย คลึกครื้น มันชอบเนาะไก่กระดิน ตัวขามีขนก็ยังอยู่สบายดีนะสองตัว ขนก็เยอะขึ้นแล้ว ถ้าโตขึ้นไม่หายเอาโห โคตรเท่เลย เกือบเดือนแล้วแหละไอ้ชุดแปดตัว นั่นก็ ลองลงมาแหละ สามอาทิตย์ ใกล้เดือนแล้วแหละ สิบสามตัวคอกนี้ส่วนอีกคอกหนึ่งมันรวมหลายชุด ปลา ปลาพีมันล็อกตัวหนึ่งไก่แจ้เตี้ยสอง ไก่ดำเทวดาแปด แล้วก็ไก่ดำเทวดาแฝดเขาอีกห้ารวมๆสองคอกกับสามสิบมั้ง เยอะเลย แต่ก็มีตัวที่ว่า ขาเหลืองไม่ค่อยมีเกรดก็หลายตัวอยู่นะ ผสมปนเปกันเลย ตัวสวยก็สวย ชุดเล็ก มองไม่ค่อยชัดเนาะ ทำบันไดขึ้นปีนแล้วปีนแล้ว เดี๋ยวจะ เปิดคอกให้ดู โอ้คอกมันแคบไปนิดนึง กล้องมันเข้า ได้ไม่ค่อยถึง กองเต็มเลย ทำบันไดไว้ให้ปีนโอ้ บาพีมัดล็อกเราอ้วนตึ๊บเลย แต่รู้สึกว่าเป็นไก่ไก่ใจดีนะ ไม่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 โหดร้ายเหมือนไก่แจ้หรอก ไก่แจ้นี่จะจิก นี่ไง ลูกแก่ขาวน้อยเรา อีกตัวหนึ่งก็อยู่นี่ อีกตัวหนึ่งนี่มันจะออกสี ขาวกว่า ส่วนตัวนี้ ตัวนี้มันจะออกสีเข้ม เนี่ยมอง มันจะเข้มกว่า เพิ่งออกสองตัวลองดูอีกก็ยังยังยังไม่ออกหรอก ไก่น้อยสวยๆน่ารักน่ารัก ก็เพลินหูเพลินตาดีนะ นี่นี่มันก็แย่แออัดกันอยู่ ดูความเคลื่อนไหวของไก่เล็ก อันนู้นก็ยังอยู่บนนู้นนะ ลองปล่อยดูแล้ว เขาไล่ตีแล้วมันบินออกก็เลยจับมาขังอีก สุดหล่อ ไม่ขันแล้ว ขอบคุณมากครับที่เข้ามาติดตามรับชม เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ